สมาชิกผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์จังหวัดนครปฐมโพสต์คลิปน้องพอสกู้ภัยตัวน้อยกำลังสะอื้นไห้ หลังออกเหตุช่วง 10 วันอันตราย แต่ไปเจอคนเจ็บเป็นแม่กับพี่สาวของตัวเอง โดยระบุข้อความว่า รับแจ้งมีรถชน รีบไปที่เกิดเหตุ พอไปถึงเจอกับแม่กับพี่สาวของน้องพอสนอนนั่งกลางถนน น้องพอสตกใจ นึกว่าที่เห็นเป็นคู่แฝดแม่ พอเป็นแม่ตัวเองจริง ยืนร้องไห้โฮ หัวใจน้องพอสเต้นแรงมาก เหตุการณ์แบบนี้เรากู้ชีพทุกคนคงไม่อยากเจอเลย มันสะเทือนใจ ตอนนี้แม่น้องพอสกับพี่สาวปลอดภัยแล้ว ขอบคุณทุกๆ คนที่เป็นห่วงค่ะ โดยในคลิปเจ้าหน้าที่กู้ภัยนายหนึ่งกำลังยืนโอบกอดและปลอบใจน้องพอสอยู่ ซึ่งยืนสะอื้นไห้หลังรู้ว่าคนเจ็บที่ถูกรถชนคือแม่และพี่สาวของตัวเอง จากนั้นก็ได้โพสต์อีกคลิปเป็นภาพของน้องพอสยืนอยู่ข้างๆแม่ หลังรับการตรวจรักษาเรียบร้อยแล้ว โดยแม่และพี่สาวปลอดภัยทั้งคู่ ซึ่งระบุข้อความว่ากู้ชีพให้เก่งกล้าขนาดไหน เป้าหมายมาเจอคนในครอบครัว ก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูก